สวัสดีครับ วันนี้นะครับ คลิปใหม่ของผมนะครับ จะเป็นอันนี้นะครับ ที่ผมเพิ่งได้มานะครับ ก็ไม่คิดมาก่อนเหมือนกันนะครับ ว่าจะได้มาจนได้นะครับ คือไม่เคยรู้มาก่อนเลยดีกว่าว่ามันเคยมีของแบบนี้อยู่บนโลกด้วยนะครับ อันนี้นะครับเขาบอกว่ามันเป็น gift set นะครับ ก็คือมีโปสการ์ดนะครับ แล้วก็มีการ์ด promo ของแฮร์รี่นะครับ ซึ่งออกมาปี 2002 ในนี้เขาก็จะบอกว่าซื้อโปสเตอร์ แถม booster อีก 2 ซอง เป็น booster ของ รุ่นแรกนะครับ base set แล้วก็รุ่น Chamber of Secret นะครับผม เดี๋ยวเรามา เปิดดูไปด้วยกันเลยแล้วกันนะครับ ในนี้บอกไว้ก่อนนะครับว่าคลิปนี้เราจะเปิดดูโปสเตอร์เป็นหลักนะครับ ส่วนเปิด booster นี่ ต้องขออนุญาตเป็นอีกคลิปหนึ่งแล้วกันนะครับ เพื่อความตื่นเต้นนะครับ วันนี้ก็ยังจะไม่เปิด booster แต่ว่า จะมาเปิดนี้ก่อน ซึ่งผมไม่คิดนะก่อนนะว่าจะมีของขายแบบนี้น่าจะเป็นร้านการ์ดร้านเดียวในประเทศไทยเลยหรือเปล่าไม่รู้ที่มีอยู่นะครับมึงไม่คิดมาก่อนว่ามันจะมีของแบบนี้แล้วก็ไม่คิดมาด้วยนะครับว่า มันจะยังหาได้ในประเทศไทยอยู่นะครับ เพราะจริงๆแล้วการ์ดแฮร์รี่คือเรียกว่าสาบสูญจากวงการการ์ดของประเทศไทยไป ในช่วงเวลาที่นานมากแล้วนะครับ ถ้าไม่นับผมที่ยัง ตามเล่นตามเก็บอยู่เนี่ยผมก็ไม่รู้ว่า ยังมีใครเล่นใครเก็บอยู่หรือเปล่าผมอาจจะเป็นคนเดียวในประเทศไทยที่ยัง ตามเล่นหรือว่ายังสะสมการ์ดแฮร์รี่อยู่ก็ได้นะครับ ถ้าท่านไหนบอกว่าเฮ้ย ยังมีอยู่ เชิญได้ครับเชิญได้ <laughs> เผื่อเจอกันครับ ก็ แกะมาก่อนนะครับ มันบอกว่าออกมาจากซีลเลยอะครับ ผมก็ไม่เคยรู้มาก่อนนะ ผมจะได้รู้แล้วว่า เดี๋ยวโปสเตอร์ของมันจะหน้าตาเป็นยังไง อันนี้ร้านเขาก็มีอยู่หลายชุดนะที่ทำไว้นะครับ ที่มีขายอยู่ราคาเอาเรื่องผมบอกเลย แต่ราคาในเน็ตก็เอาเรื่องไม่แพ้กันเพียงแต่ว่าผมยอมซื้อเพราะว่าผมไม่เคยเห็นโปสเตอร์มาก่อน ผมอยากรู้ว่าโปสเตอร์ของเขาเป็นยังไงนะครับ ขออนุญาตนิดนึง ก็ตัวแพ็กเกจก็จะ ให้ดูกล้องใกล้ๆเนาะประมาณนี้เนาะ คือมันอย่างนี้ฮะท่านผู้ชมก็คือว่า เขาจะมีเนี่ยสกอตเทปแปะไว้ ขออนุญาตตัดออกก่อน เดี๋ยวเราค่อยไปลุ้น booster สองซองนี้นะฮะทีหลัง อันนี้เป็น booster รุ่นแรกนะ ส่วนนี้เป็นรุ่นที่ 5 จากหนังสือเล่มที่ 2 ก็คือ Chamber of Secret นะฮะ เป็นเรื่องของอนาคตกันอีกทีนะฮะว่า เดี๋ยวจะเปิดแล้วจะได้ อะไรยังไง นะครับ สำหรับ2อันนี้แน่นอน ต้องมี คลิปเปิดให้แน่นอน แต่ไม่ใช่วันนี้มาดูนี่ก่อนมา ดูนี้นะฮะเป็นแบบนี้นะฮะแล้วก็ แพ็กเกจของมันหน้าหลังเนาะ บอกว่า Don't let the Hogwarts Express leave without you นะฮะ ไม่แน่ใจเห็นกันชัดๆหรือเปล่า นี่นะครับ ผมจะเปิดละ ขึ้นมาข้างในนะครับ มันจะมีการ์ด promo ที่ร้านเขาว่าผมไม่รู้นะมันคืออะไร อันนี้หลักๆก็จะเป็นนี่ฮะ เป็นรูปนะฮะ ซึ่งมีอยู่ในตั้งแต่รุ่นแรกแล้วล่ะนะครับ Make the game come to life นะครับ นี่ก็คือตั้งแต่ artwork นะครับ จะมาถึงใบนี้นะครับ ใครที่ใช้ charm ก็รู้อยู่ไล่6 Stupefy ยิง 5 นะครับ แล้วก็มีโต๊ะเล่นการ์ดนะฮะ มีกระจกเงาแห่ง Arizad นะฮะ ซึ่งก็จะพับออกมาตั้งแต่แบบนี้นะ ผมซื้อมา 2 ชุดแหละ อีกชุดหนึ่งก็คงเหมือนกัน นี่หน้าหลัง โอเค ผมมาดูนี้กันเลยดีกว่า มันมีการ์ด promo จริงไหมเนี่ย ผมก็ยังไม่รู้เลยนะ ไม่เคยซื้อมาก่อน ต้องขออนุญาตทุกคนจริงๆ ครับผม อันนี้น่าจะเป็น อ๋อ โปสเตอร์จากรุ่น 2 นะฮะ Quidditch Cup นะฮะ มีหน้าการ์ดทุกใบให้ดูอ่ะ เออ รุ่น 2 อันนี้รุ่น 2 นะฮะ ออกปี 2001 นะฮะ รุ่นแรกนี่ออก 2001 เหมือนกัน แต่รุ่น 3 4 5 นี่จะออก 2002 นะฮะ ไม่แน่ใจว่ากล้องจะซูมให้ทุกคนได้เห็นชัดแค่ไหน คุณจะได้เห็นทุกใบเลย ซึ่งส่วนใหญ่ก็มีหมดแล้วล่ะ มี Harry the Seeker River Wood Seamus Finnigan Neville Longbottom แล้วก็ตัวMarcus Flint นะฮะ มาดามโรลันดาฮูช ศาสตราจารย์มักกอนนากัล แล้วก็เฟร็ดและจอร์จวีสลีย์นะฮะ ก็จะเป็น spell ซึ่งจุดเด่นของอันนี้ก็คือมีอะไรครับ มีควิดดิชขึ้นมาในรุ่น 2 นะ Quidditch Cup แล้วก็เป็นการ์ดของแต่ละสีนะฮะ รวมถึงตัวควิดดิชด้วยนะฮะ ด้านหลังเป็น playmat ครับผม ขออนุญาตให้ดูเป็น playmat วิธีเล่นนะฮะ มี step ของการ์ดในแต่ละ phase ซึ่งนี่ไม่ต้องพูดก็รู้ว่าผมเป็นอยู่แล้วนะ ต่อไปคืออ๋อเป็นโปสเตอร์ครับผม promo โปสเตอร์เนาะโคตรใหญ่เลยแต่กล้องผมเล็ก ผมถ่ายไกลกว่านี้ไม่ได้อะเออแต่เป็นว่า Are you seeker material นะฮะอ๋อใหญ่มากขออนุญาตนิดนึง คือมันซูมเอาไม่ได้อะผมต้องถอยไปไกลมากแล้วโปสเตอร์ใหญ่ใหญ่พอดีกล้องของเครื่องนี้มันทำไม่ได้ ว้าว เราคุยกันมาน่าจะ 5-6 นาทีแล้วนะ ผมยังไม่เจอการ์ดpromo อะไรเลย มีแต่ promo โปสเตอร์อย่างเดียว มาลุ้นกัน นี่ 2 แผ่นแล้วเนาะแผ่นที่ 3 คือแฟ้มฮะ Trading Card Game ข้างในมีอะไรก็ไม่รู้อะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาต เหมือนจะเป็นแฟ้มนะฮะ โอ้ นี่ก็คือการ์ด promo ฮะ อนุญาตนิดนึงเลย โอเค จริงๆ ใบนี้มีไหม เป็น common เนี่ยผมมีอยู่แล้วล่ะ จาก base set นะฮะ แต่สิ่งที่พิเศษให้ดูมุมนี้ฮะ มีตราเลเซอร์ สีทอง promo ฮะ ติดอยู่ จริงๆ ใบนี้นะฮะ ใบ 101 จาก 116 Remembrall ไล่ 8 ของ Transfiguration นะฮะ เป็นรุ่นแรก เป็นใบที่ผมใช้กับ deck ของคุณพ่อ Arthur Weasley แล้วนะครับ เพราะว่ามันเป็น item แปะก็ทำ damage ได้นะครับ โอเค เนี่ยเหรอ การ์ด promo การ์ด common แปะทองเฉยๆนี่หว่า <laughs> ไม่มีอะไรเลย ส่วนตรงนี้เป็นไร มาดูกัน ตัวนี้ก็คือเขาแปะอะไรหรือเปล่า อันนี้เป็นใบโฆษณา Harry Potter League นะฮะ ก็มี preview ให้ดูนะฮะ แล้วก็ อันนี้ก็เป็นสอนวิธีเล่นแหละ Anatomy of Card นะฮะ ก็จะมีการ์ด character เนาะ การ์ด creature การ์ด spell lesson item แล้วก็adventure ซึ่งเป็นจุดเด่นของเกมการ์ดชนิดนี้คือมี adventure นะฮะ แต่ว่านอกจากรุ่นที่ 2 ก็จะมีการ์ดใหม่ก็คือ Match สำหรับ Quidditch รุ่นที่ 3 Adventure at Hog เออะไรนะ รุ่น 3 มันคือ Diagon Alley ก็จะมี location ขึ้นมานะฮะ ก็มีใหม่มาเรื่อยๆ Hogwarts First Year นะฮะ มีอะไรบ้าง เฮ้ย แค่นี้จริงดิ คือแบบ ว้าว ไม่นึกว่ามันจะง่ายขนาดนี้นะ ผมไม่ได้อะไรหรอกอ๋อโอเค กาวเหนียวหน่อย มันเก่าแล้ว20กว่าปีแล้วนะข้างในก็จะเป็นสติ๊กเกอร์อะฮะ น่าจะเป็นสติ๊กเกอร์ อันนี้ก็เขียนว่าHarry Potter นะ ส่วนนี้คืออะไร Magic Treasure แล้วก็จะบอกว่า Harry Potter TCG League คืออะไร นั่นเองนะครับ ก็ประมาณนั้นครับผม ก็ทั้งหมดก็ประมาณนี้ไม่รู้ยังไงดี ก็เอาเป็นว่าก็ไม่ได้คาดหมายคาดหวังอะไรขนาดนั้น แต่ว่าได้มาก็ตื่นเต้นแค่นั้นเอง แต่ถ้าถามผมมันก็ไม่ได้ นี่เป็นกระดาษโน้ตเนาะมีแฮร์รี่กับแฮกริดอยู่ ไม่ได้ให้เรารู้สึกอะไรพิเศษก็โปสเตอร์สวยมั้ง ประมาณนั้น ส่วนการ์ด promo โอ้ เป็นใบง่ายๆอย่างนี้เลย นี้ไปเปิดดูในโพโจไม่รู้จะมีข้อมูลหรือเปล่าการ์ด promo ใบนี้เนาะหลายหลายคนอาจจะไม่รู้เว็บโพโจนะฮะโพโจนี่เขาทำข้อมูลเกี่ยวกับ Harry Potter Trading Card Game ไว้เรียกว่าค่อนข้างละเอียดดีกว่า ผมใช้คำนั้นเลย หลายคนไม่รู้ไปตามกันได้นะฮะอันนี้ก็เหมือนเป็นแฟ้มแฟ้มหนึ่งอะเอาไปใส่อะไรได้ แต่โอเค ก็เป็นการแนะนำข้อมูลที่อาจจะมีประโยชน์สำหรับหลาย ๆ ท่านนะครับ ปิดท้ายด้วยการ์ด promo ของรุ่นนี้อีกไว้ทีหนึ่งนะฮะ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ